ตอนนี้ออก้ากำลังกินอย่างอร็ดอร่อยมาก ไม่สนใจใครเลยด้วยซ้ำว่าใครจะดูใครจะทำอะไร ขอแอบจกขนมปังแม่ขึ้นมากิน หมดและแผ่นสุดท้าย อร่อย แม่จะพูดอะไรเขาก็ไม่สนใจสักอย่าง ขอกินกัน เด็กๆไม่ว่าจะทำอะไร ก็น่ารักไปหมด ทุกคนว่าจริงไหมคะ แบะแล้วบอแบะ เปลี่ยนที่กิน ขอกินมั่งสิ บางมามีมั่งเร็ว มามามั่ง ขอมั่งเร็ว ออก้าโดนกูแย่งเหรอ?